สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมนี้คือภาพโรงทาน ของงานกฐินสามัคคีที่วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ของตำบลนาบัวนะฮะ ที่หมู่บ้านของ เรานะฮะของช่องทางช่องนะครับที่ออกมาทำ โรงทานนะครับร่วมกับเพื่อนๆนะครับ มียอดบริจาคเกี่ยวกับโรงทานครั้งนี้อยู่ที่ 4,300 บาทนะครับ แล้วเราก็ได้ ทำ กาแฟแล้วก็ชาเขียว นะครับเมนูต่างๆอยู่ประมาณ400แก้วนะครับที่ทำ โรงทานในครั้งนี้นะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่ามันมีช่วงสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เกิดไฟ มัน ใช้ไฟมากเกินไปนะครับไฟก็ ทำให้ สายไฟมันไหม้ก็เสียเวลาไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็งานก็เสร็จสิ้นโดยดีนะครับ ในยอดอยู่ประมาณ400แก้วนะครับ ก็ขอบคุณ ทางเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ ร่วมมานะครับเป็นจำนวน300 บาทในของช่องนะฮะที่เราลงให้ท่านดู นะครับ ก็ ชมนะครับก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ในครั้งนี้นะครับใน ลำดับต่างๆนะครับเพื่อนที่ร่วมบริจาคมาก็อนุโมทนาบุญร่วมแล้วก็ได้มาช่วยในงานครั้งนี้ด้วยนะครับ ได้มาช่วยชงด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ฉุกละหุกทุกอย่างนะครับแต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็ชมกันนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน ในครั้งนี้ ในบุญ โรงทานกฐินนะครับเกี่ยวกับกาแฟสดนะครับเรายกแบบไปทำให้กินสดๆแบบนี้เลยนะครับหน้าโรงทานของเรา นะครับที่เราทำนะครับ คือส่วนน้อยที่จะยกเครื่องกาแฟ ไปทำให้กินสดๆแบบนี้นะครับ ก็ ชมกันไปนะครับอนุโมทนาบุญเอานะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ
อยากได้นะครับผม รับผิดชอบนะครับผม ส้มตำขนมจีนนะครับผม
โอ้ตากล้องนี่ มันก็เปิดหน้าด้วยดิตากล้อง นี่หรอกกาแฟขาประจำ